ทำไมเข้าเข้าเมืองป่าแล้วมันกลับมาเป็นดินน้ำมันอีกแล้ววะเนี่ยคุยสิคุยสิคุยสิวะ
準備はいい？
อืมหน้านายดินน้ำมันมากเลยนะอีลิกโอ้เข้าป่าครั้งแรกครับผมพร้อมกับป่าดินน้ำมันด้วยนะอย่างน้อยมันก็ลื่นวะโอเคคิดในแง่ดีอย่างน้อยมันก็ลื่น
この水ってなんで赤いのかな？では
ป่านี้มันคุ้นๆนะ
モンスターの影響で海が赤く見える現象なんてのも報告されていて。
มันเหมือนใน trailer ของ บาเลริน่าเลย ไอ้แมงมุม
ああ大丈夫。ここの水は人体に害はないよ。
ใช่ใช่ไหมเนี่ย
飲んでも平気だって。
อ้าว เดินเลยก็ไม่ได้อีกอ่าครับผม
飲んだんですか？
ผมจะติดตามไป
止められた試しがない。
ติดๆเลยครับผมอืม
そのこと
เราจะไปตั้งแคมป์กันแล้วนะครับผม
そうしない。
ほらほら、集中。
ยังพูดอยู่คนเดียวเหรอนี่เอ้ยมาแล้วว่ะ
ま、いつものことなんだがな。
เพื่อน
มาละ
เพื่อน
ここだよ。
อ่า
ทำไมกูเข้าเมืองที่สองแล้วมันเป็นน้ำดินน้ำมันอีกแล้ว
設営しよう。
<chuckles>
サポート部隊に合図を頼む。
<laughs> รอโหลดไปก่อน อันนั้นมันก่อสร้างเมืองแล้วใช่ไหมนั่น
เรียบร้อยยิง flare แล้วด้วย
แต่ว่ามึง โอเคอ๋อไปตีมอนแล้ว
Yes sir
มึงไปตีตัวอะไรนะ
อาตั้งแคมป์อยู่ตั้งแคมป์อยู่
แมงมุม อ๋อ
โธ่รู้วิธีวิธีการตั้งแคมป์แล้ว
อ่าฮะยินดีกับมึงด้วย
では、ドシャグマ調査を開始しましょう。
ทำไมดูไม่ค่อยดูไม่ค่อยแบบ
<laughs>
痕跡を探すんだね。僕らも手伝うよ。
จริงใจเลยวะ
โอ้ย
痕跡はベース。
ฉันน่ะเบื่อหน้าดินน้ำมันของพวกนายแล้วล่ะไปเสียเดินไปเดินจากไปทั้งสามคนเลยนั่นนั่นมันรอยของโดชากุมะนี่ขนขนขนเจอเฟอร์รี่
อืม อืมหมาพิกบูด้วยตัวเนี้ย
ドシャグマの特徴と一致するね。
อืม ดินน้ำมันล้วนๆเลยเพื่อน <chuckles>
よく見るとこれは。
<laughs> สงสัยในป่าแม่ง texture เยอะไปหน่อย
もう少し探してみよう。
ใช่โหลดไม่ทันสักอย่างแต่ลื่นเลยอะเข้าป่าปุ๊บลื่นเลยอะแต่แลกมาด้วยกัน
อืม
これは
กูลืมไปเดี๋ยวมานะ
อ่าอ่า
lalabarina の頭。
ออกเกมได้ไหมเนี่ยตอนเนี้ยมีธุระไง
ไม่ได้
lalabarina とは？
เชียร์แล้วไง
เออ
強隠しのモンスターだよ。ほら。
เหี้ยแล้ว เออมีแต่ต้องตามรอย
独特の麻痺毒臭。
โอ้ดินน้ำมันตึงๆนะครับผมโอ้ย
อืม
きっとそうだよ。lalabarina だ。
lalabarina จริงๆด้วยฉันว่าแล้วอืมดมกลิ่น
この匂いだと
กูว่ากูเจอตัวจริงแน่เลยตรงนี้
麻痺毒の含有量は少なそうかな。
ほら、
นายจะดูหล่อมากเลยถ้านายถ้านายไม่เป็นดินน้ำมันนะเพื่อน
こっちにも。色あせてない。
ทำไมสีมัน
住
ไม่จางไปล่ะ
近い。
เอองั้นส่วนหมายความว่าเราใกล้มันแล้วสินะ
ใช่
ใกล้อะไรอะ
頼もしいだろう。いつもああなんだ。
うん、うん、うん。でも、いなくなっちゃったよ。
ดูเหมือนว่าเขาจะหายตัวไปนะอ่ามีคนซนแล้วครับผม
一人で。
อืม ใช่ มีคนซนแน่แหละไอ้เหี้ย
อืมมีคนซนครับผมชิบหายหมดหมู่
อืม
เชี่ยเวอร์วังอลังการมากฉากแต่มันเป็นดินน้ำมันนะที่
<laughs>
เรียบร้อยครับโดนจับ
いた。
อืม
นั่นไงอย่าไปเห็นนั่นไหมแมงมุมยักษ์ lalabarina
lalabarina の麻痺毒にやられて。
巣に触れれば奴を呼び寄せるだろう。
ถ้าแตะเส้น
だが。
ใยนั่นแล้วก็เราเป็นเหยื่อรายต่อไปแน่
อือฮึ
งั้นเราก็ไปหาเขาไม่ได้สิอะไรอะ
サポートを頼む。
นี่คอยดูหลังให้ฉันนะโอเคครับเจ๊นี่แหละผู้หญิงที่จะปกป้องผมได้
<laughs>
ตื่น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 
起きろ、目を。
หน้ามึงเหมือนมาสค์ไรเดอร์เลยเพื่อนไอ้บ้าบ้า
すまない。
เอาเดี๋ยวกูต้องสู้คนเดียวอะเนี่ย
ฮะไม่มันยิงเลยด้วย
Are you fucking crazy bro
ใช่ อืมตามไปแหละเพื่อน
オリビアさん、
อ่าเป็นคนไอ้นั่นแล้ว
エリックさんを連れてキャンプへ。
ไปสิครับ
セクレトが来てくれたよ。
มาดูมาดูยิงเรียกก่อนยิงเรียกก่อน
เออ เข้าไปแล้วเพื่อน
อ้าวกูกูโดนพาราไลซ์ไอ้เหี้ยมัวแต่ยืนยืนแอคอยู่ยืนเรียก
<laughs>
ยืนเรียกภูอยู่ใจเย็น
อืม
กูใช้ไม่โดนอ่ะเพื่อน
นี่ข้างหลังมีแผลเอ้ยไม่ใช่แผลแผลอยู่ที่มือ
โอเค เห็นละ
อ่า
เรียบร้อย
อืม
เออ
อืม
อุ๊ย อื้อฮือ หน้าคว่ำ ทิ่ม
<laughs>
ร่วง
อืม แม่งแพร่กระจาย
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
อืม
ไม่ชอบเลยอะ อืม
อืม จิ้ม จิ้มหน่อย
เวรให้เฝ้า
ขอละนะ อืม สักจุ๊บ
ขออนุญาต เหลาดาบก่อน คนเข้ามาสองคนแล้วนี่
ใช่ ไม่ตายให้มันรู้ไป อืม โคตรเฟี้ยว ลงไปนอนอีกเชี่ย
ไม่ต้องลุก ไม่ต้องลุก วันนี้ไม่ต้องเล่น
อืม พวกกูมาแบบรีบมารีบไป อืม <laughs> อย่างไว กูไปเดินอยู่ไหนแล้วนะ เอากี่ดิ อืม
เต็ม อ๋อยัง
เชีย
<chuckles> จะเจมอย่างเดียวเลย
<laughs> แม่งเลย เออ
Quest complete
อืม แล้วทีนี้ก็เข้าคาสิอีกทีนึง <laughs> ไปพักได้ไป
เอ้ย จะได้ไปไหมเนี่ย
<laughs>
อ่ะ อ่ะ ไหนครับตีน
อืม
Achievement Unlock ไปอีกหนึ่ง นี่ ไฮแรงครับผม
อืม
ที่จริงกูทำแตกไปหลายจุดเลย ไม่เห็นนับบ้างเลย
お疲れ様でした。
ไอ้นี้มาแป๊บเดียวทำแตกแค่จุดเดียวสองสามจุดเอง
ベースキャンプに戻りましょう。
โอ้โห ความยุติธรรมอยู่ตรงไหนวะ
นี่ก็ของกูมันไปนู่นแล้วไง
นี่คือให้คน คนไฮแรงมีเอาหน้ามีตาเออ
君たちのおかげでエリックが無事だった。
ฉันติดหนี้
<laughs>
本当にありがとう。
พวกนายนะฮันเตอร์ กูข้ามเลยได้ไหมข้ามเลยแล้วกัน
エリック、そこででもだから。
อืม
ボキ。
เออข้ามเลย
อายุ อายุ เออ ตัวละครพูดแบบตัวละครบอกมึงจะข้ามเชี่ยเล็กนะ
私たちも簡易キャンプへ向かいましょう。
โอเค
<laughs>
だったらきっと。
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ฉากมันเปลี่ยนจริงด้วยว่ะ
แล้ววะ ใช่ไหมล่ะ
เจ๋ง คุยกับ คุยกับแฟนก่อน
武器の強化ってやってる？と、そういうわけで。
ผมคุยกับแฟนผมก่อนนะครับพี่ชาย
เสร็จเลย เอ้ยเดี๋ยวนะไอ้นี่มึงอยู่ในไอ้เมืองในป่าใช่ไหม
เอสเตอร์
気になるものはある？
แล้วทำไมกูไม่เห็นมึงวะ
สวยมาก
อืม อะไรสวยวะ
これでいい？
จัดเลย รออะไรอะ
さてと、
เชี่ยอะไรวะชุดเหรอ
完璧。
เจมมา <chuckles>
ชุดละ อ้าวของ <laughs> เชี่ยเอ้ยกูก็ฟังอยู่เอ๊ะอะไรสวยวะ
ครับเลย
อ๋อใช่ อืมดาบเท่
เชี่ย
お、完璧。
ที่จริงก็ไม่อยากจะข้ามหรอกนะเจมมา
ไอ
แต่ว่า เธอเป็นดินน้ำมันน่ะ
<laughs>
เธอกลายเป็นดินน้ำมันน่ะฉันฉันมองเธอแบบเดิมไม่ได้นะ กูจะเอาไม่ดิเอาธาตุไฟเป็นดาบโล่แล้วกัน
じゃあ作ろっか。
ไม่มีแฟนทำอาวุธให้ด้วย
เชี่ย ไอ้พวกสุดท้ายก็เป็นเฟรนไปแล้วว่ะเชี่ยสุดยอด
<chuckles> คือพี่ชายเบียวเกินไหนดูธนูดิ
<laughs>
ยังไม่ได้ดูธนูเลย นี่ทำปลาปิ้งอ่ะ
ไอ้เชี่ย
ไม่ปลาปิ้งดิ ปลาทอด อืมชีวิตจริงนี่ก้าง
เออใช่กัดเข้าไปทีกลาง
<chuckles> อ่าคุณได้ทำอาหารครั้งแรกแล้วครับในชีวิตนี้ Congratulations
<laughs>
เอ้ยแต่มันทำระบบแยกของดีนะไม่พังเนี่ย
อืม
แบบว่าดาบอยู่ดาบคู่ดาบอะไรเงี้ยคือหาง่ายเลย
อืม
ภาคก่อนนี่คือต้องไปนั่งกดหาเอง
ใช่ใช่ต้องมานั่งกดหาเองนะ
จัดของก่อนแล้วกัน
Two seconds later.
กระสุนเนี่ยเพิ่งทำเพราะยังไม่ได้เล่นเออไม่ได้เล่นกับแมวเลยอะแมวไม่บินอะ
เออลองออกแล้วเข้าใหม่อ่ะ
<laughs> Yeah, boy.
ไปไปคือกูวิ่งกลับเข้าไปสามรอบแล้วรู้ไหม คลิปนี้คุณจะได้เห็นผมเล่นกับแมวไปห้านาทีแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกำลังโชว์มีดให้แมวดูอยู่นะครับ โอ้โอ้แมวจับมีดโอ้เลือดออก โอ้เลือดออก
อืม
โอ้เลือดออกเรียกหมอฉันต้องทำไงดี เออฉันไม่เออเออ
เอ้ย เอ้ยไอ้โน้ตใจเย็นดู
เฮ้ยมึงรู้ได้ไงว่ามันตรงนั้นอะเฮ้ย
เห็นไหม
เฮ้ยแล้วพากย์เสียงถูกด้วยดิ
<laughs> อื มกูเก่งไงน้องกูเล่นมาเยอะแล้วกูรู้
เฮ้ยทำไมเข้าป่าแล้วมันลื่นเหมือนอยู่ในทะเลทรายวะ อืมเนี่ยแล้วพออย่างนี้โทรมาไอ้เชี่ย
<laughs>
แป๊บนึงนะครับทุกคนผมขอ pause pause ได้ไหมเนี่ยไม่ได้อีก
อืม
กูยืนตรงนี้แหละ
Two thousand years later.
โอเคเรียบร้อย นะครับผม I'm back แล้ว
อ่ะฮะ
อืมคุยแค่นั้นแหละ
เหี้ย
คุยแบบความเร็วแสง
แล้วมึงกดพักคลิปไว้ไหมหรือว่ายังไงนั่นอยู่
กดกดกดพักคลิปไว้
อืม
โอ้นี่ไงแคมป์ของเราฮะ ดูเหมือนจะมีอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ cutscene เฮ้ยนี่มัน นี่มันโจร
อืม
อ๋อไม่ไอชนเผ่านั่นแน่เลยชนเผ่าแบบ
ใช่
แบบภาคโว
<laughs> อ่า
ค่ะขี้ค่ะ ว้า <laughs> ไอ้เหี้ยมันจะน่ากลัวมันน่ารักเฉยเลย
เออมันน่ารักดี แน่ง
ついてこいと言っているのでしょう。
เป็นคนป่าที่แปลกดิ
ここは私が。こんにちは。挨拶もせず申し訳ありません。
สวัสดีนะ อะไรอ่ะมันคือของสำคัญของออม่าเหรอไอ้เมื่อกี้
大丈夫？
อือฮึ
彼らの
ของสำหรับวิจัยอะไรแบบนั้นนะ
言う通りにしましょう。
<chuckles> เมื่อกี้เพิ่งบอกว่าเดี๋ยวให้ฉันจัดการเองตอนนี้บอก
อ่า
เอออยากทำอะไรก็ทำเลยมันคือตัวตัวอะไรเนี่ย
楽しそう。
มันคือหมีเหรอหรือตัวอะไรวะอืมแล้วก็มีตัวหนึ่งเกาะอยู่บนหาง
Hello.
Secret กูด้วยพวกเขาจะโอเคไหม
โอเค
พวกเขาโอเคแน่โอเคมากๆบิ๊กโอเค <chuckles> อะไรนะว้าวสวยจังเลยอันนี้คืออะไรเนี่ยประติมากรรมของชาวชูชูเพชรเหรอมันอ่านว่าอะไรวะ
ไม่รู้กูกูกูไม่ได้จำไม่ได้เลย
อ๋อฉันฉันเดาว่าเขาให้เราเข้าไปนี่มันคาปิบาร่าฉันหมายถึงป่านี้เป็นของเราพุทธอ่านว่าเหี้ยอะไรวะ
かなり古い時代。
What Searching for Congalala ตัวอะไรวะตัวอะไรวะเพื่อน
ตัวที่มันจะตัวที่มันจะให้ตดอัดหน้ามึงจะเอาหน้ามึงกดไปที่ตูดมันแล้วก็ตดใส่
ไอ้เหี้ย
言葉を
มาทำพูดซะเห็นภาพเลย
新しい言葉も混じっています。
เดี๋ยวมันก็ไปเจอแล้ว
สรุปแคมป์ก็ไม่ได้เข้านะครับกะจะปิดคลิปตรงแคมป์ซะหน่อยแบบว่าไปเล่นกับน้องแมวอะไรอย่างเงี้ยโอ้ cutscene
แล้วก็มีสามตัวโผล่มาไอตัวปัญหาเลยไอ้สามตัวเนี้ย
いたね。
อยู่นั่นไงแมวพูดได้โอ้โหโอ้โหคอนกาลาร่า
คองกาลาล่าอ่ะน้องเติ้ลสวัสดีมาฮันไปมาชวนแม่งเลย
อุ้ย อีสามตัวนี้คืออะไรเนี่ยให้เราไปตี
อ่าให้เราตีคองกาลาล่าเลยแหละ
นี่ดูไว้ซะกูคิดว่ามันคงพูดประมาณว่าถ้ากายพ่อพวกไหนไม่กล้าแล้วก็เดี๋ยวฉันพวกฉันจัดการเอง
เออ
ชาวจัดแล้วทำไมต้องออร่าขนาดนั้นนะ
เอาสิ อืม
จับขนไปหนึ่งเส้นแล้วไปดึงด้วยนะ
ใช่ใช่
ได้ขนแล้วได้ขนแล้ว <chuckles> เอาไอ้เชี่ยชิบหายแล้วกูเนี่ยชิบหายกูชิบหายแน่นอน โอ้โห เดี๋ยวนายก็ตื่นพวกมันหรอก อืมชิบหาย แต่ฮิปโปผสมลิงก็ได้ตื่นขึ้นมาแล้วครับ นี่เก็บทรงเลยนะ แต่เชี่ย เก็บทรงเลยนะ
เหี้ย อย่างชอบไอ้เหี้ยคนป่าภาคนี้
ตดไอ้เหี้ยตดอัดโอ้โห คนป่าอย่างรั่วเลย
เออรั่วจริงเหี้ย
มันมันไม่ใช่คนป่ามันต้องเรียกว่าตัวอะไรไม่รู้
อืมไม่หรอกถ้า
มันมีชื่ออยู่อะ บ๊อบบ๊อบอะไรไม่รู้อะ
อ่า ใช่ถ้าถ้าในโลกมันไทยมันก็เป็นเผ่าเผ่าหนึ่งนั่นแหละ
เผ่าโบราณอะ
เออ
โบราณที่หาเรื่องไปทั่วเลย
โอเคอย่าลืมยิงรถด้วยนะคุณจะได้เข้าไป ไอ้ลิงนี้แพ้ไฟนะบอกไว้ก่อน
อ้าวชิบหายแล้วมึงไม่บอกตั้งแต่แรกกูจะได้เอาดาบโล่มา ไอเวรเอ้ย
ก็นึกว่ากูก็นึกว่ามึงไงนั่นแล้วไงเตรียมไปสองอะดาบหนึ่งดาบอีกธาตุหนึ่งไงอะไรแบบนั้น
เห็นนะ ไปเปลี่ยนดาบก่อนโอเคได้ละ
อืม
กูลืมคอมโบอ่ะชิบหาย
<laughs> เอียทีนี่นี่จิ้มจิ้ม อ้าวเชียร์ไปร้อยกูจิ้มให้สุด <laughs> เสร็จก่อนไรเสร็จ
กูลืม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 
เออ
กูกูกูไม่คิดว่ามึงขึ้นไงเมื่อกี้
อืม สวย
บัตรหน่อย อ้าว
เอาแม่งหนีไปแล้วแล่ลิงแป๊บ
โอ้ย เฮ้ยซีเครตใจเย็น
นี่มีลิง มีลิงตายฟรี มึง
ขอปักหน่อยตูดอ่ะเออ
จุ๊บ ช่องแม่ง สวย ใครโดดตามกูมาวะเมื่อกี้ เฮียตดได้ทุเรศที่ไหว เฮียเลย อืม
โอ้ย โดดเข้าไปรับเต็มๆเลยกู
จูมันดิเคียตดอีกแล้ว
สัตว์
เฮ้ยลิงเวน กูเลยไม่ค่อยอยากมาตีกับมันเท่าไหร่อ่ะ รับสภาพ มันไม่ได้ เชี่ย โดนจ้า กำบึก
กูฟันอะไรเนี่ยไอสัตว์กูฟันเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs> นึกว่าจะตดเชตาย
กูลืมคอมโบแล้วกดมั่วแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย เวรเนี่ย
อืม แล้วก็มีคนเอาไปทำเป็นรูปที่กูพูด ไอ้นั่นที่กูบอกว่าให้มันจับหน้าแล้วยัดตูดแล้วก็ตดแสหน้ากูเผื่อไปเห็นมาแม่งล้างไม่ออกเลยเฮีย
อย่างดีกับซีเครตอยู่
โคตรเชี่ยเลย
เจมอ๋อไม่
เหี้ยก็จะบอกแต่เจม
<laughs> เออทำไรเออมันต้องงี้ดิวะ
お疲れ様でした。
อืม
จะให้หน้าคนเดียวได้ไงอ่ะเดี๋ยวลบเกมเดี๋ยว refund เลยเดี๋ยวกัน คัดซีนี่ หาครับอีสามตัวนี่ จะมาทำอะไรเขามาเอาขนเขาทีเนี้ย
อือฮึ
聞きましたよ、モノモノ。
Forest Fighting เรียบร้อยครับ What ทำไมแหลกวะเนี่ย
อืมตามนั้นแหละลูก อยู่ๆของกูก็เริ่มแหลกเหมือนกัน <laughs> เออ
เออทำไมแหลกวะ ชื่ออยู่เฉยก็แหลกเตอร์เฮล ทำอะไรได้อะ
釣り。
อุ๊ย
ก็บางทีเดี๋ยวเขาจะให้
人生。
quest เราอะไรแบบนั้นนะ
ひとたび糸を断つ
อุ๊ยสวยมาก
故郷だろうが
แต่สู้เจมมากผมไม่ได้หรอกขอโทษด้วยนะ
いや。
<laughs>
ผมน่ะรักเลยเดียวใจเดียว เขาเจมเจมมาบอกกูเป็นแฟนมึงตอนไหน
เย่มโนมโน
ไหนดูชุดของ
แม่งมาแนวมาแนวพังไอ้เหี้ย
ไอ้ แหลกจัดโอ้โหแหลกจัดโอ้โห
อ่ะฮะ
ชุด lalabarina แบบโอ้โห
ใช่
อย่างนี้ต้อง
ช่วยเจ้าชาย
อย่างนี้ต้อง
เหี้ย
อย่างนี้ต้อง ไปฟาร์มกับกูหน่อยเพื่อน <laughs> ชุดไอตัวเมื่อกี้นี่เออเท่อยู่นะ
ได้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 สวัสดี
แต่อาวุธมึง
อ้าว มึงวิ่งไป
อาวุธมึงเหี้ยมากอะดีไซน์แบบนรกจัดเลย
Two thousand years later.
อืมอ่ะชุดไปถึงไหนแล้วชุดอ่ะ
ชุดเสร็จแล้วครับโอ้โหโคตรหล่อ โอ้โหพร้อมจะไปเดทกับผมหรือเปล่าครับคุณเจมม่า ผมแต่งตัวหล่อขนาดนี้อะมาเพื่อคุณเลยนะ
<laughs> คนเจียเลย
<laughs> เมื่อไหร่คุณจะ มองมาที่ผมบ้างเนี่ยผู้ชายคนนี้อะ
อืมเหี้ย สวัสดี
เพื่อนคุณเมื่อเพื่อนคุณหยิ่เกินไปนะครับผม ผมต้องเลิกอัดคลิปแล้วแหลกชิบหายเลย คือเวลาอัดอะเหมือน
何が必要？
มันจะไปดึงทรัพยากรตรงส่วนอัดด้วยไงมันก็เลยทำให้
อือฮึ
แหลกบ้างบางช่วง แมวขึ้นมานั่งเร็ว ขอเด้งหน่อย ขอเด้งหน่อย ขอเด้งเออเออเออ เออ
กด R นะ
กดอยู่ นี่แน่บินไป
อืมเชีย
เรียบร้อยครับผมได้ฉากปิดดีๆแล้ว มึงใครเนี่ย
เชีย
<laughs> มาจากไหนกันเนี่ย
เชียเลย
แล้วแมวกูไปไหนเลยเอา หายไปเลยเนี่ย กลับมาแล้ว
มึงปากูไปทำไมไว้ไอ้เด็กเหี้ย
โอเค นี่ปิดคลิปอย่างนี้เลย
Baby, I'm playing on you tonight. Hunt you down, eat you.